ออวุลเนี่ย ที่อยู่ในรังไข่
อันนี้คือเห็ดเผาะที่เราล้างประมาณสิบน้ำมาแล้วนะครับ
เนี่ย
เราล้างประมาณ
เห็ดมีรังไข่ที่ไหนล่ะ
สิบน้ำได้
ไม่ใช่ อะบอกว่าที่มันอยู่ในเมล็ดดิ
ล้าง
เนื้อในสุดของเมล็ด
ใส่ตะกร้าเขย่าเขย่า
เรียกว่า
ก็ล้างนะครับนี่จะมาผ่าดูกัน
ป้าถ่ายคลิปทำไม
เขาเป็นนั่นยูทูบเบอร์
ลองผ่าเห็ดเผาะดูนะครับ นี่นะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ นี่ครับ มีไส้สีดำๆแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันแก่มาก มีไส้เป็นสีดำ นี่ครับ
เคยมันเจอขาเลย อย่าไปแงะ
เหมือนช็อกโกแลตเลยนะครับ เราผ่ากันดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะ ดำทุกเม็ดหรือเปล่า โอ้โห ดำทุกเม็ดเลยนะว่าแก่มากนะครับ อันนี้เราได้มาจาก เอ่อ ตลาดมูเซอร์ ทางขึ้นแม่สอดนะครับ ไส้ในดำหมดเลยนะครับ นะฮะ
แม่ดู
เราล้างแล้ว
เอา
นี่เราล้างแล้วเรา
ไส้ใน
มาผ่า
เมล็ด เรียกนะ
นี่ครับ แสดงว่ามันแก่นะครับ พวกกินได้นะ กินได้ แต่เรานี่ครับ อันนี้ยังอ่อนอยู่นะครับ จะเป็นสีขาว เราดูไม่ออกเลยครับข้างนอกว่า อันไหนแก่อันไหนอ่อน ดูจากภายนอกไม่ไม่รู้เลยนะครับ ต้องผ่าแล้วถึงจะรู้ นี่ครับ
พยายามพยายาม
นี่ เจอลูกอ่อนๆนะ
นั่นน่ะมันเล็กมัน ร่างใหญ่
เราสังเกตจากภายนอกไม่ได้เลย นี่ครับ
ภาษานั้นอะ
นี่ครับ
เอนโดสเปิร์ม
นี่ล้าง ล้างเขา ข้างนอกเขาดินเยอะมากเลยครับ ล้างประมาณสิบน้ำได้
เอ็ม บี โอ ป่ะ
เขย่าเขย่า
ใช่ เอ็ม บี โอ
แต่เห็ดไอ้นั่นมันไม่ใช่พืช
ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดแก่ๆให้นะครับชุดนี้
เห็ดคือเชื้อราลืมอ่ะ ไม่มั่วเนี่ย
นี่ครับ อันนี้เจออ่อน ถ้าอย่างนี้
เหม็นขี้หูแมวอ่ะ
อย่างแบบนี้น่าจะเป็น เน่านะครับ นี่
แล้วก็
อย่างนี้
ขี้หูหรือตูดเนี่ย
ถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้น่าจะเน่า
ก็ป้าก็รู้เหรอ
ยุ่งกับเขาน่ารำคาญ
เหม็นด้วยนะครับ นี่ครับ พยายามดูว่า แยกไม่ได้เลยนะครับ ว่าข้างนอก
คิดเองว่า
แก่หรืออ่อน ต้องผ่าดูอย่างเดียวเลย นี่ก็ลูกนี้น่าจะเกือบแก่แล้วเนี่ย มีทั้งขาวทั้งดำปนกัน มีสีน้ำตาลนี่ มันก็จะแปลกๆอยู่นะ น่าจะเสียนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้ น่าจะเสีย หรือเริ่มจะแก่เลยเป็นสีน้ำตาล อันนี้ยังไม่รู้นะครับ
วันนั้นไม่เห็นมีแก่สักเม็ด
ครับ ชุดเราเคยไปรับมาซื้อมาจากวังน้ำเขียวรอบหนึ่งนะครับ
ไม่เห็น เห็นเขาก็ต้มกินหมดเลย
อัน อันนั้นต้มกินดูแล้วไม่ได้ผ่าดู ว่าอ่อนหรือแก่
เลือกเดี๋ยวก็ไม่เหลือ
แต่ที่วังน้ำเขียวซื้อมาเขานึ่งมาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ คงต้องผ่าดูทุกลูกเลยนะครับ แบบนี้มันจะเพาะได้ไหม
ไม่พอ
ไม่เพาะนะ
ก็ม้ามา
ครับ ครับ เดี๋ยวจะหั่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับ